อ่าข้อนี้นะคะข้อนี้บอกความเข้มข้นมาให้หาไฮโดรเนียมไอออน และก็หาการแตกตัวร้อยละเท่าใดนะคะ อ่าข้อนี้ สุภัตตาเลือกเพื่อนหนึ่งคนช่วยทำบนกระดานให้หน่อย ใครดีคะ สามสิบเจ็ด ใครคะสามสิบเจ็ด อ่ามงคล อ่ามงคลมาทำข้อเก้าให้ครูดูหน่อยเร็ว อ่าข้อนี้จะมีหลักการคิดยังไงคะ หลักการคิดข้อนี้ ก็เขียนสมการนะคะเขียนสมการแล้วก็แสดงการ แตกตัวใช่ไหม แตกตัวได้ไอออนอะไรออกมาแล้วเราก็คำนวณหาค่า K นะคะไปดูความสัมพันธ์แล้วก็จะได้ร้อยละ ร้อยละก็ต้องใช้สูตรใช่ไหมคูณร้อยหารด้วยความเข้มข้นเดิม อ่าได้ไหมลูกมงคลเร็ว อ่าลบกระดานแล้วเขียนต่อเลยนะคะแสดงวิธีทำเลย คนอื่นทำได้ไหม ฮะทำเองได้ไหมคะ ถ้าเจอข้อสอบแบบนี้ทำได้ไหม ได้นะ ก็คือขั้นหลักการขั้นที่หนึ่งก็คือนักเรียนต้องเขียนสมการ นะคะสมการการแตกตัวของกรด นะคะ อ่ากรดตัวนี้ นะคะกรดฟอร์มิก กรดฟอร์มิก เอช ซี โอ โอ เอช นะคะรวมตัวกับน้ำ ได้ ได้อะไร จะได้ไฮโดรเนียมไอออนและ เอช ซี โอ โอ ลบนะคะ พอได้สมการแล้วนักเรียนก็ทำไม อ่าเขียน การเปลี่ยนแปลงนะคะเริ่มต้นเท่าไหร่ณภาวะสมดุลเกิดอะไรขึ้นเราก็สมมุติให้ กรดฟอร์มิกนะคะแตกตัวเป็นไอออนได้เป็น x โมลก็ได้หรือ A โมลก็ได้นะคะเพื่อที่จะนำไปคำนวณหาความเข้มข้น อันนี้ที่เพื่อนกำหนดให้ก็คือความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะคะเป็น x เห็นไหมเป็น x โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรทีนี้เราก็เอาไปแทนค่าใน สมการก็คือ เค เอ อ่าบรรทัดบรรทัดนี้นักเรียนต้องต้องใส่ เค เอ เท่ากับใช่ไหม ทำไมเขียนคูณกันเลยฮะ ลอกใครมาเนี่ย x คูณ x อ่ะเครื่องหมายคูณนะตรงนี้อ่า นะลอกไปลอกมาเพี้ยนแล้วนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าการสื่อสารสามารถผิดพลาดได้นะคะ อ่า x คูณ x อ่าเท่ากับ จริงๆนักเรียนเขียน อ่าเขียนให้เหมือนตรงนี้เลย เค เอ เท่ากับให้ตรงกัน อ่า K ใหญ่ K ให้มันตัวตัวใหญ่หน่อย อ่าและ A ตัวเล็กนะคะ อ่าจะได้ x กำลังสองเห็นไหมคะเอา x กำลังสอง เอา x กำลังสองไปหา ถอดถอดรากออกมานะคะ อ่า หนึ่งจุดแปด คูณ สิบกำลังลบสี่เห็นไหมคะบรรทัด x กำลังสองอะลูก อ่านั่นแหละค่ะ ก็คือเราก็ใช้หลักการนะคะเอาตรงนี้นะคะมาทะแยงทางนี้เห็นไหมคะ x x คูณ x ก็เป็น x กำลังสองนะคะแล้วก็เอาทางนี้ไปคูณกันนะคะคูณไขว้เขาเรียกหลักการคูณไขว้นะคะก็จะได้ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบกำลังลบสี่คูณกับ ศูนย์จุดสอง นะคะ อันนี้กำลังเท่าไหร่ลูก ฮะ ไม่มี อ่าก็คือเนี่ยเธอเอา หนึ่งจุดแปด คูณกับ ศูนย์จุดสอง ใช่ไหมได้เป็น ศูนย์จุดสามหก สิบกำลังลบสี่ก็คงเดิมอ่า นะคะ ก็คืออันนี้ก็เริ่มทำการถอดรากเห็นไหมคะจาก x กำลังสองก็เหลือ x นะคะ หก หกคูณหกได้สามสิบหกนะคะก็ถอดออกมาได้ ศูนย์จุดหก คูณ สิบกำลังลบสอง เลขยกกำลังการถอดรากก็คือเอาอะไรไปหารนั่นเอง หารด้วยสองนะคะการถอดรากของเลขยกกำลัง อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x เท่ากับ หกจุดศูนย์ คูณ สิบกำลังลบสามนะคะ อ่าได้คำตอบหนึ่งคำตอบแล้ว จากนั้นเราก็ทำไมคะ อ่าจากนั้นเราเดี๋ยวไปขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนู้นลูกเออคำนวณหา ร้อยละอ่าคิดเลยค่ะการหาร้อยละเราใช้สูตรว่าไงคะ การแตกตัวเป็นร้อยละเท่ากับ ความเข้มข้นที่ได้คูณด้วย หนึ่งร้อยหารด้วยความเข้มข้นคงเดิมที่มีอยู่นะคะเราก็แทนค่าไปเลยนะคะ แทนสูตรเลยค่ะการแตกตัวของกรด การแตกตัวของกรดได้อะไรคะ ร้อยละการแตกตัวต้องมีหน่วยไหมคะ ไม่ต้องก็คือเทียบที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแตกตัวได้ร้อยละสามเพราะฉะนั้นนักเรียนสรุปอีกบรรทัดหนึ่งลบหน่วยทิ้งนะคะ อ่าเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นสารละลายกรด ฟอร์มิก แตกตัวได้ร้อยละ แตกตัวเป็นไอออนได้ร้อยละสามนะคะ อ่านักเรียนต้องเขียนให้ครบด้วยนะแตกตัวเป็นไอออน ได้ร้อยละสามจากที่เราคำนวณก็คือไอออนในที่นี้ก็คือไอออนของไฮโดรเนียมไอออนนะคะได้ จาก สองโมลนะคะจาก ศูนย์จุดสอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรแตกตัวได้เป็นหกคูณสิบกำลังลบสามหรือถ้าเขียนเป็นเลขทศนิยมก็คือได้เท่าไหร่คะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะเอาไปคิดเทียบที่ร้อยก็จะได้ร้อยละสามอ่ะปรบมือให้มงคลหน่อยสิคะอ่า อ่าต่อไปเราไปดูโจทย์ข้อที่สิบ ที่สไลด์ค่ะข้อที่สิบ